กลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องที่ได้เกริ่นไว้ค่ะซึ่งนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณสดใสนะคะโดยเธอนั้นเป็นผู้เสียหายร้องทุกข์มายังรายการของเราค่ะเธอทำงานอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็อยากจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะตอนนี้เนี่ยยังติดธุระบางอย่างอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยมีการไหว้วานนะคะให้กับญาติญาติมาดูแลติดตามเรื่องเงินนี่แหละกลับคืนนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะ
อืมครับ ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
พี่ชายนะคะของคุณสดใสอยู่ในสายกับเราค่ะชื่อว่าคุณอภิชาติสิริสมนะคะเป็นคนในครอบครัวนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณอภิชาติขาในเบื้องต้นนะคะสอบถามก่อนเลยค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงบ้างนะคะแล้วก็ตัวคุณสดใสไปอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยทำงานอะไรคะ
คุณสดใสนี่ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับทำ
สวิตค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะทำอะไรนะคะ
ก็มีครอบครัวอยู่ที่โน่นนะครับมีลูกสาวหนึ่งคน
ครับ
ค่ะ
ก็พอดีในช่วงก่อนนั้นนะครับประมาณ10 กว่าปี
อืม
ลูกชายของคุณสันทนานได้ไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ไปอาศัยที่บ้านคุณสดใสครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น
คุณสันทนาคือใครเอ่ย
คุณศาสนานี่คือใครฮะ
ก็คือคนที่รู้จักกันนะสนิทกับ
อ่าอ่า
เป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกับคุณสดใสใช่ไหม
ใสนะครับ
อ่า
คะ
ครับก็
ค่ะ
เขาไปอยู่ที่นั่นกันนะครับ
ไปอยู่ที่นั่นกันแล้วคุณ
อืม
ไม่เอ่ยชื่อก็ได้นะครับ
อ่าสนิทชิดเชื้อกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ทำ กิจการเกี่ยวกับทำ รับเหมาก่อสร้างนะครับ
อืมอืม
ครับ
ทำหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
พอดีคุณสดใสก็ต้องการบ้านในเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
เผื่อเตรียมไว้ในอนาคตจะมาอยู่ถูกไหมครับ
ก็เลย ครับก็เลยทำสัญญาซื้อบ้าน
แล้วเป็นไงครับต่อมา ครับ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะสัญญาซื้อบ้านนี้เนี่ยนะคะคือต้องการที่จะมาอยู่เองแล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินล่ะคะจ่ายรวดเดียวหมดเลยหรือว่าผ่อนอะไรยังไงบ้างคะ
จ่ายรถเดียวนะครับจ่ายรถเดียว
ครับ ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมา590,000ครับ
590,000เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะ
5,900,000 ก็
5,900,000 ค่ะ
5,900,000 5,900,000ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า แล้วทีนี้
ทีนี้ต่อมาคุณสดใสเดือดร้อนก็เลยต้องการเงินก็เลย
ค่ะ
เอาให้มอบหมายให้ คนที่ทำบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินกับธนาคาร
อ่า
ครับ
โดยเอาเงินเข้าแบงก์เอาบ้านเข้าแบงก์แล้วก็
เอาบ้านเข้าแบงค์เพื่อที่จะนำเงินออกมาใช้เอาไปจำนองใช่
ก็คือไปจำนองอะไรเงี้ยถูกไหม
จำนองครับจำนอง
ไหมคะค่ะอืม
นะครับ
แล้วคุณสดใสก็ส่งผ่อนชำระ ซึ่งส่งผ่อนชำระมาตามเอกสารที่ผมส่งไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
72 งวดครับ
72 งวด
แต่ว่าการทำการส่งต่อธนาคารไม่มี
อืม
ก็คุณสดใสก็ไว้ใจส่งผ่าน
ค่ะ
บัญชีของผู้รับเหมาเนี่ยครับ
ครับ อืมครับ
แล้วในส่วนตอนที่เกิดเรื่องนี้นะคะทางบ้านทราบไหมว่าคุณสดใสเนี่ยให้คุณคนนี้เนี่ยเป็นคนดำเนินการเรื่องของนี้
แล้วก็ ไม่ ตอนซื้อแล้ว
อืม
ทางบ้านค่อยรู้นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ตอนเอาไปจำนองนี่รู้เรื่องไหมคะ
ก็คือแกนับถือกับบุคคลคนนี้เหมือนกับญาติคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะค่ะ
ผมถามนิดนึงก่อนนะผมยังสงสัยตรงนี้นะครับว่าบ้านตอนแรกเนี่ยเป็นชื่อของคุณสดใสใช่ไหมครับ
ครับเป็นชื่อของคุณสดใสครับเป็นโฉนดแล้วก็
เห็นโฉนดไหม เห็นโฉนดเป็นชื่อคุณสดใสถูกไหม
ครับครับผม
และพอเอาเข้าแบงก์เนี่ยหรือเข้าธนาคารเนี่ยไปจำนองเนี่ยตอนนี้เราพวกเราไม่เห็นละถูกไหม
ก็เป็นชื่อของธนาคาร ครับไม่เห็นแล้วครับ
อืม
โอเคงั้นต่อตรง
อา
ทางชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องนะครับเมื่อ
นี้ครับ ครับ
ค่ะ
เกิดเรื่องเพิ่งทราบภายหลังครับ
อืมทางบ้านก็เพิ่งมาทราบค่ะ
ทีนี้ก็มีการขายทอดตลาดก็มีคนมาซื้อไป
ครับเดี๋ยว
อา
ก็เพราะว่าไม่มีการ
ทำไมอยู่ดีขายทอดตลาดนะครับคือผ่อนชำระไม่ไหวหรือไงฮะ
ไม่มีการผ่อนชำระเลยครับ
ค่ะธนาคารก็เลยขายทอดตลาดไป
อ๋อหมายถึงว่า ก็คือทางคุณสดใสเนี่ยฝากเงินให้เพื่อนคนนี้มาชำระเงินแทนถูกไหม
ครับโอนมาทุกเดือนครับมีเอกสารอยู่กับผมทุก
มีเอกสารก็คือให้เขาชำระแทนแต่ปรากฏว่าเขาไม่ชำระเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ไม่ชำระเลยธนาคารก็ดำเนินการทางตามกฎหมายครับผมก็มี
แล้วแบงก์ก็เลยยึด ถูกไหมครับยึดแล้วก็ฟ้องขายทอดตลาดไปถูก
ค่ะ
ขายทอดตลาดไปแล้วก็มีคนมาซื้อไป
ไหมผมเข้าใจนี้ถูกไหมครับ โอเค
อืม
แล้วไงต่อครับ
อาโอเค แล้วทีนี้
พอมีคนมาซื้อไปทีนี้คุณสดใสก็ต้องการที่จะกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยก็ต้องการ
ค่ะ
อ่า
ที่จะมาพักที่บ้าน
ครับ
ก็ได้ทราบว่าบ้านไม่ใช่บ้านของตัวเองแล้ว
อืม
อืมโอเค
อา
ก็เลยติดตามแล้วเรื่องเป็นไปยังไงก็เลยมาทวงถาม
งี้ ครับ
ค่ะ
กับผู้ที่รับเงินไปไม่จ่ายแบงค์ให้เนี่ยนะครับ
เขาว่ายังไงบ้าง
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเดือดร้อน ธุรกิจมีปัญหาก็เลยจำเป็นจะใช้ตังค์จำนวนนี้
เอาเงินตรงนี้ไป
อืมๆ
แล้วก็จะดำเนินการคืนให้
แล้วทีนี้มีการตกลงกันไหมคะว่าจะคืนให้เมื่อไหร่ยังไงณวันที่คุยกัน
มีการตกลงกันมีการบันทึกกันที่นี้ต่อมาคุณสดใสก็
อืม
กลับไปประเทศก็มอบหมายให้น้องชายคุณสดใสคนหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
เป็นรองผู้กำกับสถานีตำรวจที่ ศรีสะเกษ
ค่ะ
ครับ
เป็นน้องชายของคุณสดใสเองครับก็ไปดำเนินการ
อืม
ก็ไปแจ้งความแจ้งอะไรทั้งหมดนั่นแหละก็
ค่ะ
ครับ
ฝ่ายทางนู้นก็มารับทราบ การแจ้งความก็มีการนัดหมายบันทึกกันว่า เมื่อ
จะมาคืนเงิน
ปี53ครับ
ครับ
เมื่อปี53นะคะว่าจะคืนเงินใช่ไหมคะในปี53
รวมเบ็ดเสร็จแล้วเขาเอาไปเท่าไหร่ครับ
จะโอนบ้านคืนให้ อะไรนะครับ
รวมเบ็ดเสร็จที่เขาเอาไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
รวมเบ็ดเสร็จทั้ง ซื้อที่ดินเพิ่มรวมไปแล้วประมาณ9.7
ค่ะ
ล้านนะครับพี่น้อง
9 ล้าน7 เลยนะโอ้โห
9 ล้าน7 โอ้โฮเกือบ10 ล้านเนาะโอ้
ครับ
อันนี้
เงินเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ9
แล้วพอครับพอ
ล้านเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็พอครบ3 เดือนที่ไปแจ้งความแล้วก็มีการ นัดหมายกันมาทำบันทึกข้อตกลง
ครับ
ครับว่าภายใน3 เดือนก็จะโอนบ้านคืนให้
ค่ะ แล้วหลังจากนั้น
คือทางเราไม่ติดใจนะครับต้องการที่จะได้บ้านคืน
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ
ไม่
เขาแจ้งความจำนงมาไว้ว่าจะคืน แล้วก็ดำเนินการหรือยังนะตอนนี้จนถึงตอนนี้
ไม่ดำเนินตั้งปี53ไม่ดำเนินการส่วนน้องชายคนที่เป็นตำรวจก็พยายามตามเรื่อยๆ
โอ้โห
อืม
แกก็ว่าไม่ไหวก็เลยมาวานให้ผมไปช่วยแรงหนึ่งไปช่วยตาม
ค่ะ
ครับ
เออ
ก็นัดหมายกันลงไปเมื่อปี55นะครับ
อืม
ลงไปก็ไปคุยกันแกก็บอกว่าจะคืนให้อยู่แต่ว่าตอนนี้กำลังขายที่ขายอะไรอยู่ก็เลยเซ็นสัญญา
ล่าสุดคือปี55
ตอนนั้นไปผมจำได้วันที่9 มกราคม
ค่ะ
ครับ
55ก็เซ็นสัญญาว่าประมาณสิ้นเดือน มีนาคม55จะคืนให้
ผมถามนิดนึงว่าเขามีการดำเนินคดีไหมครับ ดำเนินคดี
ไม่มีครับ ยังไม่ได้แจ้งความครับยังไม่ได้
ครับ อ๋อ
อ๋อ คือเป็นการคุยกันเองยังไม่ได้แจ้งความมาเลยอ๋อ
เป็นคุยนอกรอบถูกไหมครับ
ยังไม่ส่งสั่งฟ้องนะครับยังไม่ฟ้องเพราะว่า
หมายถึงว่ามีการแจ้งความแต่ยังไม่ส่งฟ้องใช่ไหม
ครับผมครับ
โอเคงั้นเข้าใจละอ้าว
คือตอน
อ่ะ
ครับ
ไปแจ้งความเมื่อปี53แจ้งความเพื่อจะรับทราบ ว่าความเดือดร้อนยังไงอยากให้ทาง
ค่ะ
ครับ
ตำรวจรับทราบข้อมูลด้วยอย่างเงี้ยแต่ยัง
โอเค ครับ
อืม
ไม่ยื่นฟ้องครับ
ครับ
ค่ะทีนี้อาจารย์ขาในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ทำยังไงดี
ครับ คืออย่างนี้ถ้ามีการแจ้งความแล้วเนี่ย
ค่ะ
โดยหลักแล้วทางตำรวจเนี่ยหรือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับจะต้องสรุปสำนวนแล้วก็ฟ้องศาลนะครับ ในนี้อาจจะเป็นเรื่องของการยักยอกอะไรก็ว่านไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามีการแจ้งความแล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อไป
อืม
แต่ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมระยะเวลามาถึงห่างมากใช่ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้ข้อเท็จจริงว่ามันทำไมถึงยาวนานอย่างนี้นะครับเพราะว่า
นานขนาดนี้
ถ้าลักษณะนี้ส่วนใหญ่มันต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็มีการฟ้องร้องไปแล้ว
อืม
นะครับถ้ามีการฟ้องร้องผมว่ามันก็น่าจะมีการออกหมายเรียกยังครับ
คุณอภิชาติขามีการออกหมายเรียกหรือยังเอ่ย ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
คุณอภิชาติคะ
สงสัยสายหลุดนะครับ
อ่า
ก็คืออย่างนี้ครับถ้ามีการออกหมายเรียกแล้วเนี่ยคดีมันลักษณะมันดำเนินคดีไปได้
อืม
กรณีเกิดเขานำเงินมาคืนนะครับคนที่นำยักยอกเงินไปเนี่ยถ้าเขานำเงินมาคืนเนี่ยคดีมันก็จบได้เพราะคดีลักษณะนี้เป็นคดีอันยอมความได้ซึ่งกฎหมายเนี่ยยินดีที่จะให้ตัวผู้เสียหายรับเงินแล้วก็ส่วนคดีก็ดำเนินต่อไปหยุดได้นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 คุณอภิชาติคะ
ครับ
ค่ะ รบกวนถามนิดนึงค่ะว่าได้มีการออกหมายเรียกไปหรือยังคะ
ยังครับช่วงหลังมาที่ผมก็เลยรับเรื่องต่อน้องชายช่วย
ครับ
ค่ะ สอบถามอีกนิดนึงค่ะ
น้องชายคนนั้นบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมหมดความพยายามแล้วมัน
ค่ะ เพราะว่ามันคืออยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมปล่อยเวลานานขนาดนี้ตั้งแต่ปี
ครับ
53 นี่ปี 58 แล้วมันห่างกัน 5 ปีเลย
ก็เขา เวลา เงี้ยหนึ่งเขาจะนัดไปเรื่อย
เขาผัดไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผัดไปเรื่อยๆผมช่วงหลังๆมาผมก็เลยปรึกษากับทนาย
อ่ะ เอาอย่างนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับคุณอภิชาติครับก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยพอหลังจากจบรายการเนี่ยคุณอภิชาติสามารถที่จะไปเร่งรัดคดีได้
ค่ะ อืม
นะครับไปที่สน.ที่เราได้ไปคุยกันเนี่ยขอให้เขาดำเนินคดีคือไม่ว่าตอนนี้เขาจะออกหมายจับหมายเรียกอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปคุยกันได้เลยว่าขอให้ดำเนินคดีเลยขอให้สั่งฟ้องคดีนี้นะครับเพราะว่าเมื่อมีการสั่งฟ้องคดีนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ ทาง ตัวของผู้ต้องหาเนี่ยมาเข้าสู่คดีแล้วก็คดีจะขึ้นสู่ศาลซึ่งตรงนี้มันจะทำให้คดีรวบรัดขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ในกรณีที่มีการคืนเงินเนี่ยคดีก็จะจบลงนะครับซึ่งแต่ยอดมันก็สูงนะครับซึ่งในอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าเขาอาจจะไม่ได้จ่ายในครั้งเดียวอาจจะมีการผ่อนอะไรก็ได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ นะคุณยังไงคุณอภิชาติลองไปดูนะคะในเมื่อรอไม่ไหวแล้วนะตอนนี้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วเดินหน้าเต็มที่เลยนะคะ
ครับครับคือไม่ต้องไปแจ้งความที่ใหม่ใช่ไหมไปตาม
ค่ะ
ไม่ต้องตามเรื่องเดิมที่เดิมเลยครับ
เรื่อง
ตามเรื่องที่เดิมที่แรกที่เรานำเอกสารแล้วก็ข้อมูลต่างๆไปให้นะคะแล้วไปเร่งรัดคดีให้เขาออกหมายจับจะได้ดำเนินการฟ้องร้องกันได้ต่อเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
อ๋อครับครับ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณอภิชาติสุริสมนะคะซึ่งเป็นพี่ชายของคุณสดใสขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
นะ
ครับ
ก็หวังนะคะว่าคดีจะสามารถพูดคุยกันได้แต่ว่าผัดผ่อนกันมานานถึง5ปีแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องรอดูแล้วค่ะว่าเป็นยังไง
ใช่ มันยอดเยอะด้วยครับเกือบ10 ล้านนะครับ
ใช่ นะตอนนี้ต้องเร่งแล้วแหละเพราะว่าไม่เช่นนั้นคดีมันจะปล่อยไปนะคะคือนี่แหละอย่างที่บอกว่าความไว้วางใจอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าอย่าไว้ใจใครมากเพราะว่าไม่งั้นจะเกิดเรื่องแบบนี้ได้เงินเงินทองทอง
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ มันไม่เข้าใครออกใครใช่ครับ
ไม่เข้าใครออกใครนะคะ ค่ะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกลับมาในช่วงหน้าติดตามกันนะคะว่าถ้าเกิดใครอยากจะกลับไปใช้สิทธิ์พรบจะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับพรบอันดูค่ะ
ครับผม